สาวปริศนาหน้าหมวยแสดงตัวกลางไอจีเจ้าขุน หลังถูกจับตาคบทายาทเจเจตริน เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อ เจ้าขุน ลูกชาย เจเจตริน เปิดตัวแฟนสาว คอมเมนต์สนั่นวงการโดยงานนี้ เจ้าขุน นั้นได้โพสต์ภาพคู่สาวปริศนาที่เอามือยกขึ้นมาปิดหน้า แต่งานนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาชาวเน็ต เพราะต่างคอมเมนต์กันรัวๆว่าหน้าคุ้นคุ้นคล้าย น้องเอิญเอิญ เดอะสตาร์หรือเป็นที่รู้จักในนามเอิญเอิญเดอะสตาร์ไอดอล และในเวลาต่อมา เจเจตริน นั้นก็คอมเมนต์ลูกชาย เจ้าขุน หลังเปิดตัวสาวปริศนากลางไอจี โดยเจเจตริน เขานั้นได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า เอ๊ะขณะที่ทางด้าน เจด้า พี่สาวต่างแม่ เจ้าขุน นั้นก็ได้เข้ามากดไลค์โพสต์ดังกล่าวนั่นเอง และล่าสุดสาวปริศนาหน้าหมวยนั้นก็ได้แสดงตัวกลางอินสตาแกรมเจ้าขุน หลังถูกจับตาคบทายาท เจเจตริน ซึ่ง เอิญเอิญก็ได้เข้ามากดไลค์ภาพดังกล่าวอีกด้วย แท้จริงสถานะของทั้งคู่เป็นอย่างไรต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้ง